สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่นัทก็จะพาไปดูวิธีการเลี้ยงหมูในแบบฉบับของแม่นัทนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ วันนี้ก็บังเอิญนะคะ มีคนมาตัดต้นสะแลข้างหลังร้านพอดีค่ะ แม่นัทก็จะเก็บใบสะแลไปค่ะ
ได้ประมาณ 4 กระสอบแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็กำลังจะเอากลับไปบ้านห้วยเดือด ที่เราไปเลี้ยงหมูค่ะ นี่ลูกชายค่ะ จะพาคุณแม่ไปแล้วนะคะ ไปส่งแม่ค่ะ แต่เราต้องไปแวะเก็บเศษอาหารก่อนนะคะ เรากำลังจะเดินทางกันไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ รถคู่ใจ แกล้งแม่แล้วหนึ่ง นี่ เรามาเอาอาหารหมูที่โรงแรม เอ้ย ที่ทำงานพ่อ นี่ค่ะ เราจะกลับมาแล้วนะคะ ได้ของแล้วจ้าไป ได้อาหารหมูแล้วจ้า เราพร้อมจะกลับแล้วจ้า ค่ะ อาหารที่เราเอามานะคะ เป็นคันรถเข็นเลยค่ะ มาถึงลูกชายก็ต้องเอาน้ำในแท้งนี่นะคะ ไปล้างคอกหมูก่อนค่ะทุกคน ส่วนแม่นัทก็มานั่งหั่นใบสะแลค่ะ เดี๋ยวก็ต้องหั่นต้นกล้วยต่อเลยนะคะทุกคน หมูก็กินไก่ก็กินค่ะทุกคน กินแบบบุฟเฟ่ใหญ่ๆเลยค่ะ
หมูที่แม่นัทเลี้ยงนี่ก็ตัวอ้วนพอสมควรเลยนะคะ เลี้ยงมาแค่ 2 เดือนเองนะคะ อาหารก็ง่ายๆค่ะ มีใบสะแล ต้นกล้วย หัวอาหารนิดนึง เศษอาหาร แล้วก็ถ้ามีผลไม้ก็ใส่ไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ หมูของแม่นัทสวยไหมคะ 2 เดือนเองนะคะที่แม่นัทเอามาเลี้ยง ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมคลิปของแม่นัทนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นัทด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ